สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยเนาะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ มายเลิฟเจเจ หนาวเนาะ ใส่เสื้อเยอะนะคะ จะมาพูดต่อคลิปที่แล้วนะคะเนาะ เราก็พูดติดตามลุงป้านี่แหละค่ะเนาะ ทีนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาพูดนั่นเลยค่ะว่า เมื่อเราไม่อยากให้ลุงป้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับยูทูบเบอร์ที่ทะเลาะกันเนี่ย เราทุกคนที่เป็น FC ลุงป้า ก็ต้องฟังเหตุผลของลุงกับป้านะคะ ว่าทำไมลุงป้าจึงให้น้องมาขายของได้ ก็คืออยากขายทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่ใครอยากจะมาขายของให้ลุงให้ป้านั่นแหละค่ะ เพื่อสินค้าของลุงป้า จะได้กระจายไปทั่วๆนั่นแหละค่ะ ใครขายคนนั้นก็ได้เปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุผลของป้า ป้าก็บอกแล้ว เวลาป้าจะทำอะไรกับคนในครอบครัว ป้ากับลุงเขาจะพูดคุยกันอยู่ตลอดนะคะ เพราะเขาคือคนคนเดียวกันคือครอบครัว ปรึกษาซึ่งกันและกันพร้อมลูกเขานั่นแหละค่ะ ทุกคนเหมือนที่ป้าออกมาพูดนั่นแหละเนาะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากใจ ไม่อยากให้พ่อแม่เป็นทุกข์ใจเพราะตัวเอง การที่พ่อแม่ทุกข์ใจกับคนในครอบครัวเนี่ยกับปัญหาลูกสองคนมีคดีความกันเนี่ย พ่อแม่ก็ลำบากใจอยู่แล้ว อันนี้มายเลิฟเจเข้าใจอย่างมากเลยนะคะ เข้าใจป้าอย่างที่สุดเลยนะคะ คือคนที่เป็นลูกที่มีความรักให้กับพ่อแม่ ไม่อกตัญญูพ่อแม่คือเลิศประเสริฐศรีแหละสำหรับมายเลิฟเจเจนะคะ ทุกคน เพราะป้าก็ให้เหตุผลไปแล้วว่าที่ป้าไม่ฟ้องร้องน้องเนี่ย ทั้งๆที่น้องด่ามาไม่รู้กี่ปี น้องด่าให้เสียหาย น้องพูดยัดนะคะ ข้อมูลผิดๆเข้าไปว่าลุงเป็นคนทำน้องนะคะ ลุงเป็นคนไม่ดีนะคะ ป้าก็ยังทน เพราะไม่อยากมีปัญหากับพ่อแม่ กลัวพ่อแม่จะลำบากใจ กลัวพ่อแม่จะเป็นทุกข์ ใครที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ มันก็คือกรรมหนักเหมือนที่ป้าบอกแหละนะคะ คือมันไม่ดีกับคนที่เป็นป้านั่นแหละเนาะ ป้าก็บอกแล้ว มายเลิฟเจนี่รู้ซึ้งเลยละค่ะ แล้ว FC ลุงป้าจะไม่เข้าใจป้าในส่วนนี้แล้วค่ะ ไม่เข้าใจป้าในส่วนนี้เหรอคะ ในเมื่อป้าก็ออกมาบอกแล้วว่าที่ไม่ฟ้องร้องน้องนะคะ ที่ไม่อยากมีปัญหาคนในครอบครัวเพิ่ม เพราะห่วงความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมายเลิฟเจเจนี่แหละ อยากจะให้ป้าน่ะฟ้องร้องน้อง เพราะว่าด่าป้าเสียหายมากในช่วงนั้นน่ะ มายเลิฟเจพูดตลอด คนแรกที่ควรจะฟ้องก็คือน้องนี่แหละ เอาเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะว่าด่าเสียหายยัดนะคะ ในสิ่งที่ ว่าลุงป้าเป็นคนทำเนี่ยจะให้ถึงประหารชีวิตเนี่ยมายเลิฟเจเลยเสียใจมากตอนนั้นคือคนในครอบครัวทำไมจะทำร้ายกันได้ขนาดนี้มายเลิฟเจแนะนำเลยล่ะค่ะให้ฟ้องร้องหนุ่มจินตนาการนะคะแต่วันนี้เรามาฟังเหตุผลป้านะคะมายเลิฟเจก็ต้องยอมรับ ตอนที่มายเลิฟเจเสียใจที่ว่าคนในครอบครัวทำร้ายกันขนาดนี้ทำร้ายป้าขนาดนี้สิ่งเดียวที่จะหยุดเขาได้ก็คือกฎหมายก็คือต้องทำแต่มายเลิฟเจลืมนึกถึงไปถึงว่าพ่อแม่จะรู้สึกยังไงถ้าคนในครอบครัวทุกคนมาฟ้องร้องกันคนในครอบครัวนะ อันนี้มายเลิฟเจเจ นะคะมานึกฟังคำพูดของป้าเรารักห่วงความรู้สึกป้ากับลุงเกินไปคือเราไม่ชอบให้ใครใส่ร้ายใครว่างั้นเถอะค่ะไม่ชอบให้คนอื่นมาใส่ร้ายยิ่งคนในครอบครัวใส่ร้ายกันเนี่ยมันเจ็บปวดมากกว่าคนอื่นใส่ร้ายนะคะทุกคนจนมายเลิฟเจทั้งที่เราก็ นะคะ ว่าตัวเองอยู่ในศีลในธรรม นะคะ รักความถูกต้องแต่ลืมนึกถึงสิ่งนี้ไง ป้าเขายังนึกได้เลยเห็นไหม นะคะเห็นไหมป้าน่ะเป็นน้องของมายเลิฟเจเจตั้งนะคะเยอะทำไมป้าคิดได้เห็นไหมคะคนเราอายุมากเท่าไหร่บางทีมันยังคิดผิดคิดถูกได้นะคะอันนี้มายเลิฟเจเจก็ต้องขอโทษในสิ่งนั้นด้วยนะคือลืมคิดไปเลยว่าความรู้สึกพ่อแม่จะเป็นยังไงเนี่ยค่ะคนเรามันไม่ได้ทำถูกทุกอย่างไม่ได้ผิดทุกอย่างมันมีทั้งผิดทั้งถูกอะแต่เมื่อเราทำผิด เราพร้อมที่จะขอโทษเห็นไหมคะการขอโทษมันไม่ใช่ว่าต้องเอาเกียรติของเราไปนะคะทิ้งแต่การขอโทษคือการที่เรามองดูนะคะแล้วก็รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนั่นแหละค่ะเนาะการขอโทษกันเนี่ย มันไม่ใช่ว่าลดเกียรติไปขอโทษใครหรอกค่ะ คนเรามันไม่ได้ถูกเสมอไปมายเลิฟเจถึงบอกว่า เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราพูดไปมันถูกต้องหรือผิด แต่เพื่อเราเวลาผ่านไปเราจะรู้ เราก็ยกมือขอโทษมันก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะทุกคนยิ่งมาฟังป้าเนี่ยเห็นไหมเป็นรุ่นน้องเราไม่รู้กี่ปีเนี่ย ยังนึกถึงพ่อแม่เป็นหลักทั้งที่เราก็รักพ่อแม่ของเราแต่พอเกิดเรื่องแบบนี้เรายังลืมสิ่งนี้ไปเลยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวตนของตัวเอง เมื่ออะไรที่เราทำไปแล้วเราว่ามัน คนอื่นมองเห็นแล้วว่ามันไม่ดีเรามานึกฉุดคิดได้ว่าสิ่งที่เราพูดไปหรือทำอะไรไปมันไม่ดี เราก็ขอโทษค่ะทุกคนการขอโทษกันน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะมาแล้วพี่อยากให้ทุกคนนะคะ มีความรักความเมตตาต่อกันนะคะเนาะหรือถ้าเราไม่รักไม่ชอบแล้วเราก็อย่าทำร้ายกันแค่นั้นแหละค่ะอย่าทำร้ายกันหรือว่า อย่า นะคะทำอะไรที่มัน เกินสิ่งที่เป็นจริงนะคะเนาะ ก็อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าเราทุกคน อยากได้รับโอกาสกันทั้งนั้นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจก็อยากนะคะ เห็นลุงป้าได้รับโอกาสว่า สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเอง ตัวตนของตัวเองจากข้อกล่าวหาต่างๆ นานาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวที่คนในครอบครัวกล่าวหานี่แหละค่ะ ให้เขาได้มีโอกาส ที่จะต่อสู้เรียกนะคะ ร้องสิทธิ์ของเขานั่นแหละค่ะ คือเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับเขาเนี่ยการพิสูจน์ตัวตนของเขานั่นแหละค่ะ แล้วสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดก็คือผลิตภัณฑ์ของลุงป้านี่แหละค่ะ ที่จะช่วยลุงป้าในสิ่งนั้นได้ว่าลุงป้าจะสู้ไปถึงศาลสุดท้ายก็คือเงินนี้แหละค่ะ ซึ่งเงินก็คือผลิตภัณฑ์ที่ลุงป้ามีบริษัทและทำออกมาขายสินค้าให้กับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามในคดีนี้แหละค่ะ เราอย่าเลือกเลยค่ะว่าใครจะต้องซื้อหรือไม่ซื้อใครจะต้องขายหรือไม่ขายนะคะ เราให้โอกาสเขาได้ค้าขายผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ ใครจะซื้อปล่อยเขาซื้อ ใครจะขายปล่อยเขาขายค่ะ นั่นคือการให้เราเนี่ยตัวเราเนี่ยให้โอกาสกับคนที่เขาทำมาหากิน เพื่อที่จะหาส่วนนั้นไปต่อสู้คดีค่ะ การที่เราไม่รักไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำกับเราเนี่ย นะคะ เราก็แค่ถอยนะคะ แค่นั้นแหละค่ะ ก็ ให้มีจิตเมตตาตรงนี้นะ มายเลิฟเจก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะนะคะ มายเลิฟเจก็ไม่ได้ดีเห็นไหมบางสิ่งบางอย่างเราพูดไปก็ยังผิดเลย ในส่วนนี้ มายเลิฟเจก็เลยเอาออกมาพูดแหละค่ะว่า เราอยากให้ลุงเขามีโอกาสขายผลิตภัณฑ์ของเขา เพื่อที่จะไปพิสูจน์ตัวตนของเขาว่า เขาไม่ได้กระทำอะไรผิดในข้อกล่าวหาที่ถูกกล่าวหา จนกระทั่งไปลงศาล ชั้นต้นว่า 20 ปีนะให้เขาได้มีโอกาสไปต่อสู้อีก2ศาลเพื่อพิสูจน์ตัวตนของเขานั่นแหละพิสูจน์ตัวตนของลุง วันนี้ป้าก็หลุดแล้ว มายเลิฟเจก็ดีใจที่ป้าหลุด นะคะ ถึงลุงจะยังไม่หลุด แต่มันก็คือ เป็นสิ่งที่ดี ในเมื่อ เขาบอกว่าการเอาไปไม่สามารถทำได้คนเดียวเนี่ย และตอนนี้คดีนั้นมันมีลุงอยู่คนเดียว ในเมื่อมันบอกว่าไม่สามารถทำได้คนเดียว มันก็แสดงว่าลุงก็ไม่ได้ทำอ่ะในเมื่อป้าก็หลุดนะคะ อันนี้มายเลิฟเจเจถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำไป ให้เขาได้พิสูจน์ค่ะ พิสูจน์ตัวตนของลุง ว่าลุงไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะ คนที่เขาทำความผิดนะมันหนีความผิดตัวเองไม่พ้นมายเลิฟเจคิดเสมอว่าหนีความผิดตัวเองไม่พ้น ถ้าเขาทำมันต้องมีหลักฐานออกมาชี้ชัด แต่เมื่อเขายืนยันตัวตนว่าเขาไม่ได้ทำเราที่เป็น FC ให้โอกาสเขาค่ะ ให้โอกาสลุงป้า ถึงตอนนี้ยูทูบเบอร์หรือใครจะมีปัญหาซึ่งกันและกันและโยงไปหาลุงหาป้า เราปล่อยวางตรงนั้นค่ะ ให้ยูทูบเบอร์ที่ทะเลาะกันน่ะเขาเคลียร์กันเองค่ะเนาะเคลียร์กันเองแล้วเราก็ นะคะ มาดูว่าลุงกับป้า คือ มายเลิฟเจ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเสมอเนี่ย เรามาดูสิ่งนั้นสิ่งที่เราเข้ามาติดตามใหม่ๆดีกว่าค่ะเนาะยูทูบเบอร์คนไหนทะเลาะกันให้เขาเคลียร์กันเองค่ะ เพราะ มายเลิฟเจ ให้กำลังใจทุกคน แต่ไม่ชอบการด่าทอหรือนะคะปรักปรำบิดเบือนข้อมูลไม่ชอบค่ะ เพราะเราทุกคนเห็นในข่าวนี้มาตลอด ทุกคนติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ต้น ย่อมรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในข่าวนี้บ้าง ย่อมรู้ว่าใครที่เดินเข้ามาในคดีนี้บ้าง เป็นลักษณะแบบไหน คนทุกคน FC ที่เข้ามาติดตาม ย่อมรู้เห็นนะคะ ในส่วนนั้นอยู่ที่ว่าจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ฝาก FC ลุงป้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนาะอย.รับรองคุณภาพ ให้ผู้บริโภคสบายใจได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแมลงวันก็เริ่มจะออกนะคะ มันไม่ได้ร้อนมากหรอกค่ะ แต่ว่ามันไม่มีหิมะเนาะแมลงวันก็เริ่มมาแล้ว <laughs> วันนี้ทำไว้นั่นนะคะ เขาเรียกอะไรนะทำกุ้งฝอยค่ะ ตากกุ้งฝอยไว้แมลงวันมันเลยมาเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ